อ้าวมาพบกับรถ Daihatsu มิร่ากันบ้างนะครับ วันนี้สีแดงสดๆกันเลยทีเดียวนะครับ กับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับ รายการที่จะนำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace ครับ วันนี้วันที่ 5 สิงหาคมเวลา 15:51 น.นะครับ นี่มาชมนี่ Daihatsu มิร่าครับ รถยอดฮิตของวัยรุ่นไทยอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับโด่งดังมายาวนานแล้วครับเพราะว่ามันประหยัดครับ แต่คันมันเล็กนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่มันก็ทำให้มันกลายเป็นรถที่ยูนิคมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แฟนคลับเขาไม่น้อยนะครับ แฟนคลับเขาเยอะอยู่ นะฮะอารมณ์อะไรหาได้สบายๆนะครับ เครื่อง 660cc คันนี้ภายในยังดูสะอาดอยู่นะ เอ๊ะเดี๋ยวเป็นรุ่นตัวไหนนี่ โอ้ ตัวนี้เป็นรุ่นเก๋งมาแล้วด้วย ไม่ใช่รุ่นตัวกระบะดัดแปลง นี่เป็นตัวปีท้ายๆของเขาแล้วนะเนี่ยนะฮะเป็นตัวปีท้ายๆของมิร่าตัวนี้เขาแล้ว เพราะว่าเขาทำเป็นทรงเก๋งมาเลยไม่ต้องตัดต่อนะฮะ ภายในก็เรียกว่าเดินทางสะดวกครับ ประหยัดนะ ประหยัด แล้วก็คนเล่นรถมิร่ารุ่นนี้ปัจจุบันนี้มันคือมาแนวพวกนักสะสมและอารมณ์เหมือนคุณไปเล่นรถ Honda Civic EG EK อะไรมาแต่งมาแนวซิ่งซิ่งแรงๆไปแข่งกันอันนี้มาแนว จุ๋มจิ๋มกระทัดรัดนะ สายแบบวินเทจหน่อยๆนะครับ คันนี้เปิดราคามา 74,000 บาทนะได้รุ่นตัวเก๋งนะ ลงมาเมื่อ 20 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ รถอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับนะ เครื่อง 660cc นะ เครื่อง 660cc เองอ่ะ เป็นเทอร์โบนะครับ เกียร์ออโต้ซะด้วยนะ โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนมาให้แล้วด้วยราคา 74,000 นะครับ แอร์เย็นย้ายแผงแอร์ไว้ด้านหลังนะฮะ ยางใหม่ปี 20 นี่แหละ เปลี่ยนทุกอย่างไว้ให้หมดแล้ว ภาษีก็เรียบร้อยด้วยนะครับ โพสต์โดยคุณชะเอมนะครับ คุณชะเอมนะคุณชะเอมนะฮะ รถน่าสนใจนะครับ 74,000 บาท สนใจรีบติดต่อไปตามลิงก์ด้านล่างครับผมนะฮะ หาคุณชะเอมนะ อยากให้ท่านครอบครองรถดีๆนะครับแล้วก็ฝากช่องกดติดตามช่องเราเอาไว้ด้วยครับ กดติดตามไม่พอนะครับ เข้าไปดูที่ช่องด้วยครับ มีคอนเทนต์หลากหลายมากมาย ดังเช่นภาพด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ 20 อันดับรถสายโหดครับนะ เมนูรถเด็ดราคาถูกนะ ก็รวบรวมรถเจ๋งๆ แต่งๆหล่อๆนะฮะ แต่ราคา ถูกๆ ก็คอนเซปต์ตามชื่อเลยครับอันนี้ก็ 20 อันดับรถสายโหดก็มาแนวออฟโรดครับ ต้องแต่งกันแบบจัดๆหนักๆนะนี่ รถหรูคู่บารมีนี่ก็ต้องเป็นรถแนว luxury นะครับ ขับหล่อๆ มากนักธุรกิจ แต่ราคาถูกเหลือเชื่ออย่างเงี้ยนะครับนะ เห็นไหม ดูตัวอย่างเราจะไม่ได้ นะมีหลายคอนเทนต์ครับผม พากินพาเที่ยวก็มีนะฮะ ใบหวยก็มีนะฮะ ก็ฝากท่านติดตามด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ